เฮ้ย
ว่าอะไรแล้ว
คนผ่านไปผ่านมาคิดยังไงแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วคนกันเองโธ่
ฉันเปรียบเหมือนเต่า เดินเข้าประตู
นวดอีกไหม
โดยที่ไม่รู้ ก็ลอง ประโยชน์มากมายใหญ่หลวง จะไม่ ทักท้วงยืนถึง
ไปขอเพลงลูกเขยกับแม่ยายหน่อยสิ
เขา เราไม่
เพลงอะไรนะ
กำนันก็รีบปิดประตู
กำนันปิดประตูขังผีไทย ไม่ให้ออก
วิถีคนเลว
ตามวิถีทางของกำนัน
เยฮีเยฮีเยฮีเย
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 อ้าว
เยฮีเยฮีเยฮีเย
และฉันชอบกิน
ฉันชอบนอน
ฉันชอบละคร
ฉันชอบดนตรี
เยฮีเยฮีเยฮีเย ฮีเยฮีเยฮีเย
ฉันชอบเล่นม้า
กูชอบเล่นมวย
ฉันชอบแทงหวย
และกูชอบแทง
ว่าเย่เย่
เยฮีเยฮีเยเยฮีเยฮีเยฮีเย
ฉันชอบกุ้งนาง
กูชอบกุ้งฝอย
ฉันชอบดมหอย
และฉันชอบดม
ว่าเย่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 
เยฮีเยฮีเยฮีเย
แม่พี่เบียร์เขาเป็นกะเหลี่ยง
ให้กูคอเถียงแม่กูเป็นกะลีเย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  เดี๋ยว
ยังไงวะเนี่ย
มึงร้องยังไงนะแม่กูเป็นกะหรี่ไปเลยนะ
เขาบอกว่าแม่มึงเป็นกะหรี่พอคนนั้นจักนอนอยู่ลุกสงสัยจะสนใจสมัครเป็นพ่อมึง
เฮ้ยเนี่ย
ไม่แน่แล้วเขาอาจจะเป็นพ่อมึงก็ได้
จริงๆปะเนี่ย
จริงแล้วพ่อ
พ่อ
ไอ้จิ๊บหายจะขอตังค์พ่อ
ไอ้นี่แหละจริง
อย่าไปเรียกกะหรี่ไม่ดีมันหยาบ
มันหยาบไม่ดี
มึงต้องเรียกว่าทำงานอยู่สถานีจอดหำ
โอ้ย หายากเหมือนกันนะเนี่ย
จะรู้เลย เรียบร้อยแล้ว โน่นเจ้าสาวอยู่โน่น เจ้าบ่าวอยู่นี่ งานแต่งงานต้องมีใช่ไหม
มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
มันต้องมีสถานที่แต่งงาน เล็งไว้ให้แล้ว
ที่ไหน
โน่นเลยป่าช้าคอฟฟี่ช็อป
ว้าว
อยู่ติดกับกองฟอนคาเฟ่
ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ใกล้กับเมมเซ็นทรัล การไปต้องมีรถส่วนตัวนะ
เอาไม่เป็นไรรถกระบะกูมี
กระบะไปไม่พอแล้วคนทั้งบ้าน
ก็เหมาหกล้อสวายไปสิ
หกล้อไปไม่หมดคนทั้งตำบล
นอนเหมารถพ่วงเลย
ไม่ไหวแล้วคนทั้งจังหวัด
โอ้แล้วจะเอารถอะไรไปเรา
รถใส
ว้าว
มึงจะบ้าไงรถใส่มันจะไปยังไงหมดแล้วน่ะ
คนอื่นไม่ต้องขึ้น
อ่า
ให้เจ้าบ่าวขึ้นคนเดียว
อ๋อ
คนอื่นดันมั่ง
เออ
ดึงมั่ง
นั่น
กระแทกมั่ง
เออ
เจ้าบ่าวไปเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ทำไมวะ
แกจะมีตู้ส่วนตัวด้วย
เฮ้ยมีตู้เลยเหรอ
ตู้สีขาวๆ
อ่า
นอนเอาเจ้าบ่าวพนมมืออยู่ในตู้
เฮ้ย
เออ
ปิดฝาให้แน่นเลย
มึงจะบ้าไงกูก็ร้อนใจหาได้ควาย
ไม่ร้อนแล้วเขามีน้ำแข็งเทินอก
ว้าว
ว้าว
ชุดละสมัยเต้นก็เปียกหมดเซ่
ไม่เปียกแล้วเขามีถุงพลาสติกรอง
เออตายเงี้ยพอได้
อีกคันนี้ค่อยๆดันกันไป
เออ
แล้วรถเนี่ยรถไม่ธรรมดานะเอารถแห่เจ้าบ่าวเนี่ยสุดยอด
ทำไมวะ
เออ
ข้างๆมีลายกระหนกพญานาค
เออ
เนี่ย
มีพวงมาลัย power อยู่ข้างหลัง เบรกมือไม่มีเวลาเบรกต้องเอาตีนถูๆเอา
เฮ้ย
แต่รุ่นนี้ไม่ต้องเติมน้ำมัน
ทำไม
เออ
สายสิญจน์เส้นเดียววิ่งชิว
อ้าวก็ดีเป็นเมืองน้ำมันน่ะ
และงานแกเนี่ยงานมงคลเอง
เออ เออ
พระสี่องค์
เออ
เณรไม่จำกัดแล้วแต่จะใส่ซอง
เฮ้ยพระทำไมน้อยจังเล่า
เอาที่เหลือติดกิจนิมนต์
อ๋อไม่เป็นไรไม่ถือ
อ๋อ
พระเณรนำหน้าพี่น้องตามหลัง
เออ
ดันมั่ง
เออ
ดึงมั่ง
เออ
พาไปที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนวะ
โน่นเลยเมมเซ็นทรัล
ว้าว
จัดกันที่โน่น
อ๋อ
ไว้รองรับแขก
เออเออ
ลักษณะของเมมเซ็นทรัลจะมีบันไดทางขึ้น3ทาง
ทำไมมันเยอะจังเล่า
เออ
เอาแขกมันล้นน่ะ
โอ
อ๋อ้
และบนยอดสูงสุดของเมมเซ็นทรัล
เออ
จะมีปล่องระบายควันอยู่ด้วย
เฮ้ยทำไมต้องมีป่องด้วยวะ
เอาไอ้ควายใกล้คริสต์มาสแล้วให้ซันตาคลอสลง
อ๋อ อ๋อ
ลงไม้ของขวัญกู
คริสต์มาสคริสต์มาส
ต้องอย่างนี้
ได้เวลาแล้ว
เออ
พาเจ้าบ่าวขึ้นบาแบกขึ้นบันไดหน้าเลยพึ่นพึ่นพึ่นเลยเอาไปวางที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนวะ
โน่นเลยแท่นทอง
โอ้แท่นทองอย่างเงี้ยเนี่ย
มันจะได้สมกับยศกำนันสิวะ
ก็ดีสิ
อ๋อ
ได้เวลาแสดงความดีใจหญิงขึ้นซ้าย
เออ
ผู้ชายขึ้นขวา